ความแล้วก็นำมาเรียงใหม่ให้ถูกต้อง ข้อใดเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สาม ข้อใดเป็นลำดับที่สี่ ข้อใดเป็นลำดับที่สอง นะข้อสอบก็จะพบเยอะพบบ่อยพบมากที่สุดในกพ นะคะ ข้อความลำดับที่หนึ่ง จะสังเกตคือจะมีคำนามนะถึงบอกว่าทำไมเราถึงต้องรู้จักชนิดของคำเพราะเวลาอาจารย์พูดถึงคำนามคำนามจะได้รู้ว่ามันคืออะไร นะคะคำนามคือชื่อคนสัตว์สิ่งของอาการนาม การความนำหน้าวิเศษหรือกริยาก็ได้ นะคะถ้าการการกินการเดินการออกกำลังกายมักจะขึ้นต้นประโยคก็ได้ความดีความชั่วความสวยนะเป็นอาการนามขึ้นต้นประโยคก็ได้ คำบอกเวลาที่มักขึ้นต้นประโยคเช่นเมื่อ ใน เมื่อจะบวกสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ในจะบวกเวลา นะคะ ต่อมา คำเชื่อม คำเชื่อมที่มักจะเจอในประโยคลำดับที่หนึ่งเช่นเนื่องจาก จึงแม้ว่าแต่ ตามด้วย นะตามจะบวกข้อบังคับหรือกฎหมายด้วยจะบวกหน่วยงาน นะคะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างในข้อสอบนะคะ นะเราดูอันนี้ไปก่อนนะ ต่อมาเพื่อบวกวัตถุประสงค์ในบวกคำนามนะคะในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตามที่บวกหน่วยงานหรือสิ่งที่อ้างถึง ตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะก็ตามด้วยหน่วยงานนั่นเอง ข้อความลำดับที่สองนะคะจะพบอะไรบ้าง จะพบคำกริยาเพราะคำลำดับที่หนึ่งเป็นประธานแล้วนะ ลำดับที่หนึ่งคือผู้แสดงลำดับที่สองก็คือแล้วทำอะไรก็คือคำกริยาที่แสดงอาการหรือการการกระทำนั่นเอง คำกริยานะคะที่จะช่วยให้ใจความหลักเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น จะพบคำว่าที่ ซึ่ง อันนะคะขึ้นต้น นะคะสาม คำที่ช่วยยกตัวอย่าง เช่นจุดๆเป็นต้น อาทิจุดๆเป็นต้นอาทิกับเช่นเนี่ยแปลเหมือนกันนะคะเวลาใช้ก็จะใช้อย่างเดียวจะไม่มีอาทิเช่นนะคะผิด นะเช่นก็เช่นอาทิก็อาทินะคะ ได้แก่จุดๆและจุดๆคือจุดๆและจุดๆไม่ว่าจะเป็น ที่สำคัญคือโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะคะที่อาจารย์ให้เด็กๆนะคะน้องๆเนี่ยทำการบ้านก็คือในการหาว่าจะเจออะไรบ้างนะเราสามารถมาแชร์ได้ว่าเราเจออะไรบ้างในในข้อสอบที่เราเจอนะลำดับที่สองเราเจอขึ้นต้นแบบนี้ไหมนะคะแล้วก็มาแชร์กันได้ ลำดับที่สามเจออะไรบ้าง จะมีคำว่าทำให้ส่งผลให้ดังนั้นกล่าวคือทั้งจุดๆและจุดๆตลอดจนสามกับสี่เนี่ยอาจจะสลับกันได้ จะสังเกตว่าสามเนี่ยเริ่มจะเป็นผลของการกระทำแล้ว ลำดับที่หนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประธานผู้กระทำนะเป็นบุคคลสถานที่องค์กร ลำดับที่สองจะเป็นคำกริยาหรือการแสดงว่าประธานนั้นเนี่ยทำ action อะไร และลำดับที่สามจะเป็นผล ผลที่เกิดขึ้น เริ่มจะสรุป เริ่มจะเห็นผลลัพธ์ของมัน จะมีคำลักษณะนี้นะคะ และลำดับที่สี่ นะจะเป็นคำที่จบประโยคหรือคำลงท้ายประโยค นะให้สังเกตคำ ท้ายนะคะ คำหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะสังเกตคำต้นประโยคนะแต่ลำดับที่สี่เนี่ยถ้าลงท้ายแบบนี้จบประโยคแน่นอน พูดมายาวๆแล้วลงท้ายว่าอีกด้วย นะจุดๆๆๆลงท้ายว่าต่อไป จุดๆลงท้ายว่าอย่างยิ่ง นะจุดๆเท่านั้นนะอย่างยิ่งตามลำดับอย่างสิ้นเชิงก็ตามถ้าลงท้ายด้วยคำเหล่านี้มันมักจะเป็น ประโยคจบเสมอ นะคะจบอย่างสวยงามก็ต้องจบด้วยอีกด้วยต่อไป นะมั่นคงมั่งคั่งเป็นประเทศที่ยั่งยืนต่อไปจบ นะถ้าจบคำว่าต่อไปจะ หลังจากนี้จะมีประโยคอื่นไม่ได้อีกแล้ว นะคะถ้าเราสังเกตดีๆมันก็จะ มีคำบอก ต่อไป เวลาเราเรียงลำดับเราจะเรียงจากอะไรได้บ้างนะคะเหมือนกับที่อาจารย์สรุปไปแล้วนะหนึ่งประธานกริยากรรม สองสำคัญมากไปน้อย สามเหตุไปหาผล กว้างไปหาแคบหรือต้นไปหาปลายใกล้ตัวไปหาไกลตัวตามลำดับเวลา นะข้อไหนที่เจอเนี่ยใน หกขั้นเนี่ยนะคะเราก็สามารถเรียงได้ข้อสอบกพรูปแบบใหม่บางทีเขาไม่ใส่คำแบบที่เราจะจับปุ๊บแล้วก็รู้เลย นะบางทีเขาอาจจะตัดประโยคมานะคะ ไม่เอาประธานมาไม่เอากริยามาหรือไม่เอา คำท้ายมาให้เรารู้ว่ามันจะจบ เราก็ต้องสังเกตค่ะว่ามันลำว่า
เรียงดูสิคะว่า
เราทำได้ไหม เราเข้าใจมันจริงหรือเปล่า เราได้สังเกตแบบที่อาจารย์ให้สังเกตไหม ข้อความใดเป็นลำดับที่สอง ตอบค่ะ ข้อความใดเป็นลำดับที่สอง ข้อความลำดับที่หนึ่งจะเป็นข้อความที่ขึ้นต้นด้วยประธานถูกไหม ดังนั้นข้อไหนจะเป็นประธาน โดยเป็นประธานได้ไหม เมื่อเป็นประธานได้ไหม ความสนใจซึ่ง ความสนใจเป็นอาการนามถูกไหม จะต้องเป็นหนึ่งแน่นอน ข้อนี้ตัดช้อยสามได้เลย แทบจะไม่ต้องอ่าน มาดูอะไรแล้วสองล่ะ สองมันคืออะไรล่ะคะ เมื่อได้ข้อหนึ่งแล้วข้อสองก็ต้องให้สอดคล้องกัน ตัวเลือกมันก็จะเห็นคำเชื่อมบางอย่างนะ ความสนใจของไทยต่อการเก็บกู้ระเบิดสังหารบุคคลเริ่มจริงจังขึ้น เชื่อมเชื่อม โดย ได้ไหม โดยส่งทหารได้ไหม เมื่อได้ไหมความสนใจของไทยต่อการเก็บกู้ระเบิดสังหารบุคคลเริ่มจริงจังขึ้นเมื่อนะบอกก่อนว่ามันคืออะไร เมื่อปัญหากัมพูชาเริ่มยุติลงและไทยได้ช่วยกัมพูชาเก็บกู้ทุ่นระเบิด ได้ไหม สาม สอง เมื่อ นะคะ ต่อไปอันที่ อันที่สามเป็นอะไร โดยนะโดยส่งทหาร โดยส่งทหารช่างหนึ่งกองนะเมื่อ เมื่ออันนี้ ความสนใจอันนี้นะ เมื่อเกิดอันนี้ แล้วก็บอกการกระทำก็คือโดยทำอะไร ผลของมันคือทำอะไร และสุดท้ายจึงเป็นข้อสี่ก็คือสรุป ซึ่งขณะนั้นนะเป็นการขยายจบละ โอเคไหมคะ สาม สอง หนึ่ง สี่ ข้อที่โจทย์ถามตัวเลือกไหน สอง ก็ต้องตอบข้อ สอง ทันไหมคะ อ่ะ มา จับสังเกตไว้นะ จะเห็นการเชื่อมโยงของคำนะคะ การเชื่อมโยงของลำดับขั้นตอนในการทำ ข้อสอง ลำดับที่หนึ่งข้อลำดับที่หนึ่ง ประธาน หาประธาน ประธานของประโยคมี มีอ่ะไม่ใช่ประธานแน่เลย ข้อเลขหนึ่งอาจารย์ตัดทิ้งได้เลย คนในชนบทเป็นประธานได้ สังสังคมหมู่บ้านก็ได้ เขา เขาขึ้นต้นเป็นประธานไม่ได้ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร ถูกไหม เราจะรู้ว่าจะเป็นชื่อคนหรือเป็นอะไรเราถึงจะตอบว่าเขา นะสมหญิงสมชายเขาได้ แต่ถ้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ งง อาจารย์ก็จะเหลือแค่สองกับสามแล้วช้อย คนในชนบทจะร่วมมือช่วยเหลือกันและกัน มีกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ ได้ไหม สังคมหมู่บ้านโดยทั่วไปจะมีลักษณะเป็นสังคมเบ็ดเสร็จ งงไหม อ่ะ อะไรมันน่าจะเป็นประโยคหนึ่ง อะไรน่าจะเป็นประธานคะ ข้อที่สาม สามเป็นประธาน อันนี้ก็งงๆนะ ข้อสองถ้าเป็นประธานจะงงมาก ข้อสาม สามมาเป็นประธานแล้ว อ่ะลองเรียงต่อให้จบเลย สาม สังคมนะ พูดถึงสังคมนะ สังคมหมู่บ้านโดยทั่วไปจะมีลักษณะเป็นสังคมเบ็ดเสร็จ ข้อสองตามมา คนในชนบทจะมีจะร่วมมือช่วยเหลือกันและกัน มีกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ เริ่มขยายนะคะ ข้อที่สี่ เขาได้ไหม เขาได้ เพราะก็กล่าวถึงคนในชนบทจึงใช้เขา หรือพวกเขา นะ พวกเขาจะสนับสนุนสนุกสนานนะ ทำงานร่วมกันและร่วมมือในกิจกรรมของหมู่บ้านนะคะ ก็จะขยายว่าคนเขาทำอะไรกันล่ะ ไอ้กิจกรรมที่ว่าเนี่ยคือกิจกรรมอะไร แล้วก็สุดท้ายคือจบแบบมีความรักและหวงแหนหมู่บ้าน แบบ happy ending นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกันนะ ข้อสอบกพรูปแบบใหม่จะเป็นแบบนี้นะ สังเกตแล้วก็ต้องเชื่อมโยงประโยคด้วยนะคะ ต่อไปทำได้ไหมคะ พอทำได้เนาะ ข้อที่สาม ลำดับที่สามค่ะ ลำดับที่สามส่วนใหญ่มันจะเริ่ม landing แล้ว เริ่มเป็นเหตุเป็นผลแล้วนะคะ อันนี้สี่นะคะ อาจารย์พิมพ์ตกไปนะ สี่คืออันนี้นะคะ แล้วนักนักเอ่อน้องๆบอกว่า อ้าว แล้วมันมีหนึ่งสองสามเรียงไม่เป็นแล้ว มันมีสี่ค่ะ เลขมันตก อ่ะ มาดู หาประธานก่อน หาประธาน ประธานอยู่ไหน ความสามารถ บทบาท คน และ และเนี่ยตัดได้เลย สี่ไม่ใช่ประธานแน่นอน อ่ะ มาดู ความสามารถของนักบริหารขึ้นอยู่กับการปฏิบัติงานของบุคคลในองค์กรเป็นหลัก ความสามารถของนักบริหารขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ คนบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ อันนี้ก็สองไม่น่าใช่ละ คนจึงเนี่ยมันจะน่าจะสรุปนะ จึงเนี่ยเหมือนบอกเหตุบอกผลละ น่าจะสรุป อ่า เก่งมากค่ะ ข้อนี้ข้อสาม อันนี้ข้อหนึ่งนะ หนึ่ง ความสามารถ เป็นข้อหนึ่ง อะไรคือข้อสอง ข้อสองคือเลขสองเลย บทบาท หน้าที่นะ อะไรคือข้อสาม ข้อสาม และบทบาทและนะ บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของนักบริหารมุ่งที่ผลงานและความสำฤทธิ์ตามเป้าหมายองค์กรเป็นที่ตั้งนะ สี่จึงเป็นเลขสามและ และให้เห็นว่าสองกับสี่เชื่อมโยงกัน และข้อที่สามเป็นข้อสี่ก็คือคนจึงเห็นไหมบอกผล ผลของมันเนี่ยคือคำว่าจึงเนี่ยจะเป็นอยู่ลำดับสุดท้ายหรือลำดับที่สี่นั่นเอง ข้อนี้จึงเลขสามคือข้อไหนคะ ข้อสี่ เข้าใจไหม ทันไหมคะ ทันไหมเอ่ย ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อความลำดับที่สี่ หนึ่งคือถือให้เกิด ข้อหนึ่งก่อให้เกิดสาร ก่อให้เกิดนะก่อให้เกิดเอ๊ะมันจะไม่น่าใช่ประโยคหนึ่งนะ อ่านดูสิอ่านไปนะคะ วิกฤตจราจรเนื่องจาก เนื่องจาก เนี่ยเนื่องจากเป็นบอกอะไรนะเหตุผลใช่ไหม ดังนั้นมันก็ไม่น่าใช่ประโยคหนึ่ง นะ ข้อสี่การที่รถเคลื่อนไหวได้ช้า หยุดชะงักบ่อยทำให้เกิดการไม่สมบูรณ์ มาดูซิข้อนี้ประโยคอะไรน่าจะเป็นข้อหนึ่ง ประโยคอะไรน่าจะเป็นข้อหนึ่ง วิกฤตจราจร ได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอ่าได้ นะคะสองเป็นข้อหนึ่ง อะไรต่อไป เกิดวิกฤตจราจรวิกฤตจราจรก็เกิดจากการเคลื่อนตัวของรถใช่ไหมทำให้เผาไหม้ฟอสซิลไม่สมบูรณ์นะคะก็เป็นสองตามด้วยสี่ ตามด้วยอะไรคะ ก่อให้เกิดมลพิษนะบอก บอกผลของมันนะเมื่อรถเผาไหม้ไม่สมบูรณ์แล้วก็จะก่อให้เกิดอะไรถูกไหมคะก็จะเป็นข้อหนึ่งเริ่มบอกผล แล้วก็ ข้อที่สามเนื่องจาก ก็คือให้ สนับสนุนเหตุผลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นหรือขยายนั่นเองโดยใช้คำว่าเนื่องจากเป็นลำดับที่ ที่สี่คือข้อสาม ข้อนี้ตอบลำดับที่สี่คือตอบข้อสาม เห็นไหม สิ่งที่ตรงบอกเราคือพวกเนี้ยจึงเนี่ยมันจะเป็นแบบประโยคแบบท้ายอะค่ะบอกเหตุผลนะอันนี้สาเหตุใช่ไหมคะเป็นสาเหตุดังนั้นก็ต้องบวกผลบวกผลข้อสามกับข้อสี่มันจะเป็นเหตุกับผลต่อเนื่องกันนะคะหนึ่งจะเป็นสิ่งกว้างๆนะสองอาจจะเป็นแบบประโยคและอะไรพวกนี้ที่มันไม่จบนะเพิ่มส่วนขยายเข้าไปนะคะสามกับสี่จะไปเริ่มสรุปจะเป็นดังนั้นหรือเหตุนะแล้วสามก็จะเป็นผลดังนั้นบวกข้อสรุปแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นสามกับสี่จะเป็นช่วงท้ายของประโยคต่อมาข้อที่ห้าข้อใดคือลำดับที่สามลำดับที่หนึ่งคืออะไรคะการใช้สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีประสิทธิภาพอันนี้หนึ่งไม่ได้แน่นอนเลยเพราะงงทั้งนี้อ่ะทั้งนี้เนี่ยมันเป็นคำเชื่อมเป็นสันธานเชื่อมประโยคบอกความซ้อนมากเลยไม่สามารถจะเป็นต้นประโยคได้และเนี่ยไม่ใช่แน่นอนเลยนะคะนะจำเป็นอันนี้ก็ไม่ใช่ถ้าดูแล้วไม่มีอะไรขึ้นได้เลยอ่ะอันหนึ่งเนี่ยดีสุดละการใช้สิ่งของข้อหนึ่งต่อมาการใช้สิ่งของจำได้ไหมข้อนี้และไงและจำได้ไหมคะที่อาจารย์บอกว่าและมันชอบไปเชื่อมกับอันหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะพูดกว้างๆเป็นภาพรวมอันที่สองเนี่ยมักจะมีคำว่าและนะเชื่อมกับหนึ่งแล้วก็ต่อไปประโยคใดเป็นประโยคที่สามนะข้อสี่ค่ะจำเป็นที่ผู้ใช้จะต้องนะเนี่ยบอกเหตุอันที่สามบอกเหตุอันที่สี่บอกผลอันที่สี่คือเลขสองผลของมันคือทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อเห็นไหมมีคำว่าเพื่อมีคำว่าเพื่อเพื่อก็คือเป็นกริยาที่บอกวัตถุประสงค์ของมันนะคะหนึ่งสองสามเราเรียงหนึ่งสามสี่สองประโยคสามคือเลขเลขสี่เข้าใจไหมคะอ่ะมาสรุปอันนี้เดี๋ยวเผื่อเขียนไม่สวยอ่านไม่ออกนะประโยคที่หนึ่งจะเป็นภาพรวมจะเป็นกว้างๆมากเลยกว้างมากนะคะประโยคมักที่จะขึ้นที่สองจะมีคำว่าและและจะไปเชื่อมกับอันหนึ่ง สองเนี่ย เหมือนขยายอ่ะ อันหนึ่งเนี่ยจะพูดอะไรกว้างๆแล้วสองเนี่ยจะมาขยายให้ชัดขึ้น ขยายหรือว่าเพิ่มเนื้อหา เพิ่มรายละเอียด อันที่สาม ที่สาม ส่วนใหญ่จะเป็นเหตุนะ อันที่สี่ก็จะเป็นผลนะคะ เหตุผลต่อเนื่องกัน อืม อันนี้ทำให้เกิดอันนี้นะคะ หรือนะจะบอกในเรื่องของวัตถุประสงค์ก็ได้นะเหตุตามด้วยผลหรือวัตถุประสงค์ของมันก็ได้ จะเป็นคู่กันแบบนี้ จะมีดังนั้นนะเพื่ออันนั้นเพื่ออันนี้นะคะ ตัวนี้ภาพรวมของมันเนี่ยต้องหาประธานนะเมื่อกี้บอกแล้วมีการมีความก็ได้นะคะ หรือเป็นคำนามไปเลยคำนามที่มันพอจะเป็นประธานได้นะ ถ้าเป็นคำเชื่อมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเอามาขึ้นประโยคนะ ไม่แน่นะเผื่อมันออกยากเกิน แต่ถ้ามันไม่ยากมันมันไม่มีทาง ถ้าดูจากข้อห้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่า ถ้าเขาถามข้อใดเป็นลำดับที่หนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ต้องอ่านช้อยเลยนะ ตอบเลขหนึ่งได้เลย แต่คือว่าเขาถามลำดับที่สามก็ต้องอ่านนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ ชุดที่สอง ข้อใดอยู่ลำดับที่สาม ลำดับที่สาม ข้อใดอยู่ลำดับที่สาม ลองเรียงสิคะ เกิดขึ้นพายุมีความเร็วหรือนะแน่นอนเลย เกิดขึ้นนะไม่ได้อยู่ประโยคแรกแน่นอน มีความก็ไม่ใช่ หรือก็ไม่ใช่ ข้อนี้ถ้าตอบลำดับที่หนึ่งเนี่ย หลับตากาได้เลยนะ ข้อสองแน่นอน สองเป็นเลขหนึ่งแน่นอนค่ะ แล้วต่อมาล่ะคะ พายุมีความเร็วทำให้ฝนตกหนักมากนะ สิ่งที่ประธานและตามด้วยกริยา สองพายุ พายุเป็นประธานใช่ไหม อันที่สองต้องเป็นกริยาของเรื่อง ก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งเป็นกริยาคือเกิด เกิดอะไรนะ พายุมันทำให้เกิดอะไร แล้วมาข้อที่สามคือเลขสามขยายละ มันมีความเร็วเท่าไหร่ มีความเร็วเท่าไหร่ ขยาย จนมาถึงที่สี่หรือ หรือก็คือขยายส่วนที่สามนั่นเอง ขยายข้อที่สามขยายตรงนี้ อธิบายเพิ่มไปอีกว่าหกสิบห้าน็อตมันคืออะไร เห็นไหมคะ ก็จะเห็นการต่อเนื่องกันของประโยค การต่อเนื่องกันของการอธิบายความ ลำดับที่สามคือเลขสาม ต่อไปข้อที่สอง ข้อใดอยู่ลำดับที่สอง เป็นขั้นขั้นมีขนาดใหญ่เล็ก สอบขึ้นไปตามลำดับนะเป็นสามขั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้น แน่นอนเลยเป็นเป็นแบบนี้ไม่ใช่แน่ ไม่ได้อยู่ลำดับที่หนึ่งแน่ มีก็ไม่ใช่ข้อนี้เนี่ยถ้าตอบตอบลำดับที่หนึ่งเนี่ยตอบข้อสามง่ายมากเลยแต่เขาไม่ได้ถาม ลำดับที่สาม นะก็คือเป็นข้อหนึ่ง เครื่อง เชิญ นะ เป็นประธาน หาประธานให้ได้มาดูอันไหนจะเป็นลำดับที่สองเลขอะไรดีคะ เป็นขั้นขั้นเนาะข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นขั้นขั้น นี่ลำดับที่หนึ่งคือเลขสองนั่นเองตอบข้อนี้แล้วมาดูอะไรเป็นเลขสามก็คือข้อสองนะก็คือเป็นสามชั้นห้าชั้นคือขยาย ขยายอันบนแล้วก็อันสุดท้ายก็คือข้อที่สี่ นะคะก็คือตอบว่ามีมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างก็คือขยายต่อเนื่องกัน นะดังนั้น ข้อสองจึงตอบข้อหนึ่ง ข้อสามค่ะ ข้อใดอยู่ลำดับที่สี่ ลำดับที่สี่ หาลำดับที่หนึ่งก่อน ลำดับที่หนึ่ง เช่นไม่ใช่แน่นอนจักจั่นกล้องลำตัวลำดับที่หนึ่งโอ้โหถ้าตอบลำดับที่หนึ่งเนี่ย ทุกคนในที่เรียนกับครูแสนดีต้องตอบได้ก็คือเลขสองจักจั่นเป็นประธาน อันนี้มันอ่านว่าจักกะจั่นนะ แต่คนชอบแบบว่า จักกะจั่นเนาะ นะคะ มันก็เขียนอย่างนี้แต่ออกเสียง จักเนาะ ข้อสองค่ะลำดับที่สองค่ะ อธิบายใช่ไหมขยายประธานคือเลขหนึ่งเช่นไหม เช่นอะไรบ้างเช่นดำขาว ขยายประธาน ต่อมาลำดับที่สามคือเลข เลขสี่ค่ะ เลขสี่ลำตัวปีกนู่นนี่นั่นใช่ไหมขยายประธาน และข้อสามเลขสุดท้าย ก็คือคำตอบของเรานั่นเอง ก็คือก้องกังวานนะลำตัวปีกเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงนะเกิดเสียง แล้วก็ข้อสามมันก็เลยพูดถึงเสียง เชื่อมโยงกันมาว่าเสียงมันก้องกังวานนะมันเชื่อมกันค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อสามลำดับที่สี่นะ ข้อสี่ข้อใดเป็นลำดับที่สองลำดับที่สองลำดับหนึ่งง่ายมากเลยหาคำนามค่ะสภาวะนะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะข้อนี้ลำดับที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์พูดหลายครั้งมากเลยว่าประธานนะคะข้อที่ลำดับที่สองค่ะเลขอะไรดีคะสภาวะความผันแปรทางสังคมในประเทศไทยและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นปัญหาการสู้รบไม่ว่าจะเป็นข้อที่สองข้อที่สามได้ก่อให้เกิดผลกระทบก่อให้เกิดผลอะไรเห็นไหมเป็นเหตุเป็นเหตุผลและข้อสุดท้ายคือลำดับที่นี่คือลำดับที่หนึ่งและข้อสุดท้ายคือลำดับที่สามลำดับที่สี่คือข้อสามก็คือซึ่งที่ซึ่งอันผู้จะเป็นตัวจบนะคะตัวขยายมันส่วนใหญ่จะเป็นตัวจบนั่นเองข้อนี้ตอบลำดับที่สองคือตอบเลขสองข้อใดอยู่ลำดับที่สองค่ะในและสารมีอ่ะข้อนี้สามเป็นลำดับที่หนึ่งถูกไหมสารประกอบอันนี้เป็นประธานต่อไปลำดับที่สองคือมีสูตรอะไรขยายนั่นเองมีสูตรอันนี้นะขยายประธานและข้อลำดับที่สามคือเลขหนึ่งในแก๊สขยายและข้อที่สี่คือเลขสองและในอันนี้และอันนี้นะคะขยายข้อนี้ขึ้นไปอีกข้อสองจึงตอบเลขสี่โอเคเร็วไปไหมทำได้ไหมคะดูย้อนหลังได้เนาะมีคนตอบแล้วเก่งมากนี่นี่คือสิ่งที่จะช่วยทำให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะจุนะคะ